สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมมนชัยครับ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะอยู่สวนของคุณพ่ออย่างก็ครับ
อ่า สุศักดิ์
พ่อชูศักดิ์เนาะ
ครับ
เป็นคนบ้าน
นานกุก
อ๋อนานกกอยู่อำเภอ
อำเภอลับแล
อยู่ลับแลเมืองทุเรียนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กับพ่อชูศักดิ์นี่ ไปหูจักกับยอดปุ๋ยกับฟาดได้อย่างไรก็ปีที่แล้ว
อันละอนานเขามาขายไปป้ากันในโล่ง
อ๋อโลงครับซื้อทุเรียน
โล่งครับซื้อทุเรียน
อ่าไปเจอของพี่ชำนาญเพื่อนเอามาขายก็เลยเลยได้รับ
ครับ ถามไปก็แนะนำให้ปุ๋ยนี่นะ
อ๋อแกก็เลยแนะนำอืม
ยศแนะนำ ก็เลยมาใส่
พ่อเริ่มใช้ตั้งแต่ไหนมาครับเริ่มใช้ยอดปุ๋ยฟาดมนชัยนี่
เขาย้ายไปนี่นะ
หมายความว่าเก็บผลผลิตปีที่แล้ว
เออเก็บผลผลิตไปแล้วก็ใส่ใส่นี่ใส่หน่วยสองครั้งมันมีสองสูตรบ่
ใส่บำรุง อ่าแม่นแม่นบำรุงต้นกระสอบเขียวครับอันนี้พ่นตอนไหนครับ
อืม ครับลุงต้น ผลเลย เป็นหน่วยนะ ดอกรุดแล้วเหมือนกันเนาะ
อ๋อดอกรุดก็เริ่ม
ดอกรุดเริ่มพ้น
เริ่มฉีด
ทีนี้ผลไปสี่ครั้งก็เลยยั่งเลย
ตั้งแต่หน่วยมานี่พ่นฟาดมาสี่เตือนละไอ้เนาะ
สี่เที่ยวแล้ว
พ่อชูศักดิ์ดูทุเรียนมันเป็นยังไงพ่องครับปีนี้
ก็นี่แรงงามขึ้นเลยนะ
อื
ทีแรกมันมีแต่น้อยมันก็มีแต่มันมีสวนน้อยมันอย่างบ่งามนักกลัว
ม คือปัญหาหลักๆก็คือเจอเรื่องหน่วยน้อยเนาะ
มันจะได้มันจะได้หางนักกลัว
เปิ้นห้องหน่วยห่างอีแหละอ๋อถ้าอีเปิ้นห้องห่างกะอ๋อ
หาง หางอืม ถ้าใหญ่นี่เขาหัวเขามีสองเบอร์ขาย
อืม และสวยขึ้นเนาะ
นี่มันสวยขึ้น
ฟังพี่ชำนาญอู้ตะกี้ว่าทุเรียนถ้าออกที่โคนต้นนี้เนาะ
อืม
จะเลี้ยงลูกได้ดีเนาะ
ครับ
มันจะดูแลง่าย หน่วยมันจะหน่วยมันจะใหญ่ มีกี่ต้นเฉพาะแปลงนี้
แต่นี่มันมี หกสิบกว่าต้นเนาะ
อืม ก็คือมาเต็มสูตรก็คือปีนี้เนาะ
ตาย ครับ
พ่อชูศักดิ์มีความประทับใจอย่างครับในการใช้ยอดปุ๋ยกับฟ้านี้
ก็ได้ผลผลิตดีเลยหน่วยงามหน่วยอย่าง ต้นก็งามผลถึงใบถึงอย่างบ่
ใบก็สวยเนาะอ๋อ
ใบก็สวย
คือถ้า
ใบมันเริ่มดีทุกที่ใบเป็นสนิมนะ
อ๋อเป็นกุเตอร์มันกับใบก็มีปัญหาแหละครับ
มีปัญหามันเหลืองครับ
อ๋อมันจะมีปัญหาเฉพาะเฉพาะลูกเนาะ
ครับ
ผลไม้ทุกชนิดพ่อถ้าใบสวยลูกก็จะสวยตามไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นส้ม
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลำไยเหมือนกันหมดเลยของพ่อชูศักดิ์มีพืชกี่อย่างครับที่ทำ
ก็มี
ที่เอายอดปุ๋ยมาใช้เนี่ย
ลงกองอะไรลงกองกับทุเรียนสองอย่างนะ
ลองก็ ลองกองกับใส่อยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ พ่อชูศักดิ์ดูความเปลี่ยนแปลงที่เราทำมาในเรื่องทุนในการใช้เป็นได้พ้องครับ
ลงทุนมันก็มันบ่มีหยังก็ ซื้อแต่ปุ๋ยนั่นเลย
หลักๆก็คือปุ๋ย
ครับ
แล้วก็พ่นฟาดเหียไอ้เนาะ
ครับ
ต้นทุนในการซื้อปุ๋ยซื้อฮอร์โมนซื้อฟาดก็ประมาณนี้เนาะของพ่อนะ
ครับอืมอืม
ก็เสี่ยงไปเยอะนะพ่อเนาะ
ครับมันก็กุ้มค่ากัน
พอหันทุเรียนแล้วก็ ชื่นใจเนาะ
งามทั้งถ้าพุ่นยังไงงามดีกว่านี้นะ
อืม
แต่ก่อนก็ไม่ได้ไม่พ่นอย่างสักอย่างพ่นใส่แต่ ปุ๋ยสูตรเสมอที่ว่าขาย
เคมงเคมีทั่วไปนะปะเนาะ
ฮอร์โมนไม่เคยพ่นสักแต่แต่ก่อนนะ
อ๋อมาฉีดเลยเนาะ
จะพ่นแต่ยาฆ่าแมลงของ
ธรรมดาแต่ปีนี้มาฉีดฟาดมนชัยเสี่ยงกี่ขวดเหียป่ะนี่หมดกัน
บางส่วน ใส่นี่ มัน สามสี่ขวดนะครับเราเพิ่งลืมใจมั้งครับ
ประมาณนี้โดยโดยประมาณนี้เนาะ
อืม
อ่าต้องบอกไว้ก่อนว่า
นี่มันกัน
พ่อชูศักดิ์เปิ้ลมาได้ฟังวิทยุนะครับเปิ้ลเป็นเกษตรกรที่
อืม อืม
ไปเจอพ่อชำนาญขายทุเรียน
ขายทุเรียน
แล้วไปดูของตัวเก่ามันเอ๊ะมันอย่างมาจ่อยแต่ว่ามันเป็นห่างอย่างเงี้ย
ก็ป้ากันในโรงเขาเขาได้เขาได้อย่างนี้นักกว่า
มันลง อ๋อของแกนี่คือ
เขาได้น้อยๆนักกว่า
คือทรงสวยเนาะอืม
น้อยก็ครับอืม ก็เลยเป็นแนะนำนะ
ก็เลยปรึกษาแก
ครับ
แกก็เลยปุ๋ยยอดปุ๋ยมาให้ใจเนาะ
ยอดปุ๋ย
ถึงถึงฟาดมนชัยตัวปีหน้าเราก็เหมือนเดิมเนาะปอเนาะเก็บผลผลิตแล้วก็ใส่ยอดปุ๋ยเหมือนเดิมขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
อืม